สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง K2 pluto ขอโทษที่หายไปนานนะคะ ขนมเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลยนะ แค่ช่วงนี้เนี่ยติดเกมไปหน่อยนะคะ เกมที่ขนมเล่นเนี่ยก็คือ A Summer End ฮ่องกง 1986 นะคะ เป็นเกม LGBT บน Steam ขนมว่าเกมนี้สนุกนะที่เล่นมาในเนื้อหาของ LGBT นะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็เข้มข้นมาก เป็นเกมกึ่งนิยายที่มี NC ด้วยนะคะ ความที่มันสนุกมากแล้วภาพก็โคตรสวยเลยค่ะทุกคน ขนมก็เลยตั้งใจว่าจะแปลแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ ถ้าเล่นไปแปลไปเนี่ยก็กลัวว่าจะเบื่อนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เป็นเกมเนื้อเรื่องนะคะ ตัวหนังสือก็จะวิ่งไปวิ่งมาให้เราอ่านนะคะ ไม่ได้มีฉากอะไรมากมาย จริงๆก็เริ่มทำแล้วนะคะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะ ใครที่อยากชมก็กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ขนมสัก 20 ไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เข้าไปคุยกันได้ทาง Twitter นะคะ หรือว่า ไปทวงก็ได้นะ ถ้าขนมหายไปเงียบๆไปเนี่ยคือขนมหลับนะคะ ไม่ค่อยได้นอน สำหรับวันนี้เนี่ยขนมจะหยิบหนังสือเรื่องอะไรมารีวิวให้ฟัง ไปชมกันเลย วันนี้ขนมขอหยิบหนังสือที่มีคอมเมนต์มานานแล้วนะคะ เรื่อง God เมื่อพระเจ้ามีความรักของคุณเจ้าปลาน้อย ขนมก็มีเรื่องนี้อยู่ในชั้นพอดีเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ขนมมาช้านะคะ สำหรับคนที่ขอเรื่อง Sun in the Sky ผู้หญิงคนนี้ฉันซื้อ รอก่อนนะ ขนมเคยอ่านเรื่องนี้ในลิสต์อะไรแล้ว แต่ว่าไม่มีตัวเล่มนะคะ ไม่เคยสั่งตัวเล่มมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็สั่งตัวเล่มมาแล้วกับ Lily House นะคะ พอหนังสือมาแล้วเนี่ย ขออ่านทบทวนอีกรอบนึงนะ แล้วจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมตามสัญญาอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนซื้อเล่มนี้ขนมได้ลองไปอ่านในเด็กดีนะคะ ช่วงคำนำแค่ 15-20 บรรทัดเนี่ย แล้วรู้สึกว่า มันแปลกใจเลยนะ ภาษาที่คุณเจ้าปนาเขาใช้เขียนแนวมันกระตุ้นต่อมความชอบดราม่าของขนมเต็มๆเลยค่ะ ตัวหนังสือเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าขณะที่ตัวเอกทั้งสองตัวเขากำลังคุยกันในบทสนทนานี้อยู่เนี่ย เขากำลังร้องไห้อยู่แน่ๆเลยนะ ทั้งน้ำตา ทั้งมีด แล้วก็มีกระโดดตึก และพอยที่สำคัญของเรื่องนี้คงจะเป็น เรื่องคำอวยพรนะคะ หลังจากนั้นก็สั่งเรื่องนี้มานะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็มี2เล่มนะ เล่ม1แล้วก็เล่ม2 หน้าปกเรื่องนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ภาพคือละเอียดมาก ตอนได้มานะขนมนั่งมองหน้าปกเนี่ยนานมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าปกหนังสือเล่มนี้ในบรรดาหนังสือทั้งหมดที่ขนมมีของคุณเจ้าปลาน้อยเนี่ย ขนมว่าเรื่อง God เนี่ยติดอันดับ1ที่หน้าปกที่ขนมชอบที่สุดเลยนะ เชื่อว่าใครที่ถือครองเล่มนี้อยู่เนี่ยต้องคิดเหมือนกันแน่ๆเลยค่ะว่าหน้าปกมันสวยจริงๆ ใครที่มีเล่มนี้นะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ชอบจุดไหนของเนื้อเรื่อง ชอบส่วนไหนของเล่มก็คุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะ ภายในตัวเล่มนะคะก็จะมีการ์ดใบเล็กๆกับที่คั่นหนังสือ เรื่องนี้เนี่ยมี box set ด้วยนะคะ เป็นเจ้าแมวอ้วนนะ ขนมอ่ะไม่มีโชว์เพราะว่าไม่มีนะคะ ตามเก็บไม่ทันนะ ก็ถ้าใครมีแหล่งซื้อเนี่ย คอมเมนต์บอกขนมด้วยนะ ในบล็อกนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยเรื่อง คิมหันฉันฝันถึงเธอ คู่ของคิมหันกับดาหวัน แล้วก็เธอคือจังหวะของหัวใจ เจ้าจอมกับคุณเรนู ความรู้สึกตอนที่ขนมได้อ่านนะ เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะดำเนินไปอย่างช้าๆนิดนึงนะคะ แต่ก็เข้าใจว่าตัวละครหลักอย่าง God กับมิเลียมเนี่ย เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน ไม่ได้ก้าวข้ามผ่านเส้นนั้นมานะคะ พอได้พบกันอีกครั้งเนี่ย เขาก็ขอคบกัน เริ่มต้นความสัมพันธ์จากเรียนรู้กันและกันพัฒนาไปถึงขั้นจูบ แม้จะตกลงกันตั้งแต่แรกนะคะว่าตอนคบกันเนี่ยจะไม่มีเรื่องเพศมาเกี่ยวข้อง คู่นี้เขามีข้อตกลงการอยู่ร่วมกันนะคะในต้นเรื่องนะ ค่อนข้างจะเป็นข้อตกลงที่แปลกสำหรับคนที่คบกันแบบแฟนเลยนะ บางตอนอ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็น่ารักดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สื่อให้เราอ่านนะ ก็คือการได้ใช้เวลาร่วมอยู่กับคนที่รักเนี่ยในแต่ละนาทีนะคะ มันมีคุณค่าต่อความรู้สึกต่อจิตใจของเรามากๆเลยนะ และความที่เราเป็นคนอ่านนะ แล้วก็ชอบปล่อยความรู้สึกของตัวเองเนี่ยไปตามเนื้อเรื่องนะคะ ตามอารมณ์ที่คนเขียนเขาบรรยายออกมา ทำให้ขนมตอนที่อ่านกลางๆกับท้ายๆเรื่องเนี่ย ถึงกับร้องไห้เลยเว้ยทุกคน คนคนหนึ่งอ่ะที่อยากจะมีความรักเหมือนกับคนทั่วๆไป ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไป แต่มันทำไม่ได้อ่ะ มันแบบ โอ๊ย ไม่ได้ร้องแบบจริงจังขนาดนั้นนะ แต่เหมือนกับน้ำตามันคลอมันซึมออกมานะคะ แค่ตัวหนังสือไม่กี่บรรทัดเนี่ย มันทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเลยอะ แล้วก็เข้าถึงความรู้สึกในช่วงเวลาที่ยากลำบากของตัวละครมากๆเลยนะคะ มันไม่ได้ดราม่าหนักอะไรขนาดนั้นนะ บอกไว้ก่อนเลย สำหรับใครที่ไม่ชอบดราม่านะคะ ก็ประมาณ 2-3 บทนะ ตัวดราม่าเนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนะ แน่นอนว่าแทบจะไม่มีนิยาย fiction เรื่องไหนเลยที่ไม่มีดราม่านะคะ อยู่ที่ว่ามันจะมากหรือว่าน้อยต่อความรู้สึกของเรานะ 1 เรื่อง 2 เล่มนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 620 บาทนะคะ ยังมีขายอยู่นะ จะสั่งใน Shoppe ของคุณเจ้าปลาน้อย หรือว่าสั่งในเพจของคุณเจ้าปลาน้อยก็ได้นะคะ ขนมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ตัวเล่มทั้งสองเนี่ยก็ไม่ได้หนามากเลยนะ พกพาสะดวกด้วย ขนมใช้เวลาอ่านประมาณ 7 วันนะคะ เรื่องนี้ก็จบ คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีสปอย เดี๋ยวขนมจะเล่าตอนที่ 1 ให้ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อของแต่ละคนนะคะ ถ้าอยากอ่านต่อก็สามารถอ่านต่อได้ในเด็กดี อ่านฟรี 14 ตอนนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ถ้าหากใครไม่ชอบสปอยก็กดข้ามได้เลยนะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ God ที่เปรียบเสมือนพระเจ้า ให้พรหรือสาปแช่งใครก็ได้ แล้วจะเกิดขึ้นจริงตามคำพูดของเธอ แต่ทุกคำขอทุกคำสาปแช่ง จะส่งผลต่อตัวของ God ในหลายๆรูปแบบตามความหนักเบาของคำพูดนั้น ก่อนหน้านี้เธอเป็นโรคประหลาดที่ไม่มีทางรักษาให้หายได้ ทำให้ช่วงเวลาในชีวิตของเธอนั้นสั้นลง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ ในตอนนี้เธอจึงเลือกที่จะใช้เวลานั้นในแบบของเธอเองอย่างเต็มที่ ไม่ทำตามคำขอของใคร และจะไม่ยอมให้ใครมาบงการชีวิตเธออีกต่อไป ในวันนั้นก๊อตมีนัดกับเพื่อนสมัยเรียน และได้พบกับมิเรียม หรือว่ามี่ คนที่เธอแอบชอบตั้งแต่ม.ต้น ทำให้ก๊อตเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะ ในอดีตนั้นเธอเคยได้ยินว่ามิเรียมพูดว่า คนวาดรูปได้น่ะเท่จะตาย ความที่ก๊อตชอบมิเรียมมากๆนะคะ เธอเนี่ยจึงฝึกวาดภาพนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทำให้สองคนนี้เนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันบ่อยครั้ง ทันทีที่เจอเพื่อนๆ ทุกคนก็มองก๊อตเป็นตาเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าก๊อตเนี่ยเธอมีน้องสาวฝาแฝดนะ ชื่อว่าเกต หน้าตาเหมือนกันมากๆ ต่างกันก็ตรงที่นิสัยนี่แหละ ตัวมิเรียมเนี่ยค่อนข้างจะขี้อาย แล้วก็ขี้เกรงใจก๊อตอยู่มากเลยนะคะ ในฉากนี้ขนมมองว่ามิเรียมก็ชอบก๊อตเหมือนกันนะ แต่แค่ไม่รู้หัวใจของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ พอก๊อตบอกว่าสนิทกันกับมิเรียมเนี่ย เธอก็ออกอาการอย่างชัดเจน ระหว่างนั้นบทสนทนาก็ดำเนินไปเรื่อยๆ ไม่ได้น่าเบื่อหรือทำให้อยากลุกหนี เพื่อนคนหนึ่งก็ถามก๊อตว่ามีแฟนหรือยัง ก๊อตก็ตอบไปตรงๆนะคะว่ายังไม่เคยมีเลย เพราะว่าร่างกายของเธอเนี่ยไม่แข็งแรง เธอไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ พอมิเรียมถูกถามบ้าง ก็เป็นคำตอบที่เหมือนกัน ปรากฏว่าทั้งสองคนนั้นไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะ ที่ทำให้สองคนนี้ได้มาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากงานเลี้ยงผ่านไป ก๊อตกับมิเรียมก็คุยกันว่าจะกลับยังไงอะไรทำนองนี้นะ ก๊อตก็เลยชวนให้มิเรียมกลับบ้านด้วยกัน เพราะว่ามันดึกมากแล้ว ก๊อตเนี่ยเป็นห่วงเธอนะคะ ในระหว่างนั้นก๊อตก็เริ่มพูดว่า มิเรียมไม่อยากมีแฟนจริงๆหรอ มิเรียมก็บอกกับก๊อตนะคะว่าก็อยากมีอยู่หรอกนะ แต่มันไม่มีนี่ให้ทำยังไง ได้ยินแบบนั้นก๊อตก็ตอบกลับไปนะคะว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเรามาคบกันไหม ตอนแรกมิเรียมก็ออกอาการว่าจะงงๆนะคะ แต่ด้วยความที่มิเรียมเนี่ยเป็นคนขี้อายมากๆ ทำให้ไม่ได้ตอบไปในทันทีนะ ก๊อตเลยทวงถามกับมิเรียมนะคะว่าจะเอายังไงตกลงจะคบกันไหม เธอเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอีกนะคะ แต่เลือกที่จะพิมพ์เป็นข้อความบอกกับก๊อตว่าเราเป็นแฟนกันแล้ว ที่ขนมเล่ามาทั้งหมดนะคะ ก็เป็นเนื้อหาของตอนที่1เท่านั้นนะ เนื้อเรื่องอื่นๆเนี่ยลงละเอียดได้ลึกกว่านี้ยังมีให้เราอ่านอีกเพียบเลยนะคะ ทั้งปมที่เกิดขึ้นกับ God ปมความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคน รวมไปถึงเรื่องอื่นๆในจักรวาลของเจ้าปลาน้อยที่มาอยู่ในเนื้อเรื่องนี้ด้วยนะคะ ใครที่ชมมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อรับชมคลิปอื่นๆ และก็เป็นกำลังใจให้ขนมด้วยนะคะ ขนมบอกได้เลยว่า เรื่องนี้เนี่ยสนุกหลากหลายอารมณ์ และต้องคิดตามตลอดทั้งเรื่องนะคะ เพราะถ้าหากว่าคุณเนี่ยหลุดเมื่อไหร่นะ อาจจะงงว่าเรื่องที่เขียนมานั้นหมายถึงอะไร เขากำลังพูดถึงอะไรกันอยู่ มีจุดเชื่อมโยงตรงไหนที่ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นเพียงข้อด้อยข้อเดียวที่ขนมมองเห็นนะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยมี NC นะคะ ถ้าใครมองหาตัวเนื้อหาที่เป็น NC เนี่ยอาจจะผิดหวังหน่อยนะ แต่ว่าถ้าใครมองหาเนื้อเรื่องแบบนี้นะ ขนมได้ทำรีวิวเรื่อง Number 5 ของเจ้าปลาน้อยไปแล้วก็กดไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าเรื่อง Pluto ขนมก็ได้ทำรีวิวไว้แล้ว ไปกดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าหากใครอยากชมนิยายเรื่องอื่นๆที่ขนมได้รีวิวไว้นะคะ ก็กดได้ที่ end screen เลยนะ ขนมเนี่ยก็จะทยอยลงคลิปของคุณเจ้าปลาน้อย แล้วก็ของ writer คนอื่นๆด้วยนะคะ และถ้าหากอยากให้เล่าเรื่องไหนก่อนก็คอมเมนต์บอกขนมได้เลยนะ ขนมจะลัดคิวหรือว่าเรียงลำดับให้นะคะสำหรับวันนี้ขนมขอลาไปก่อนนะ ขอให้คุณสนุกกับนิยายที่อ่าน สวัสดีค่ะ